สวัสดีครับ ในการทำงานของประติมากรนั้น มีการปั้นและขยายแบบตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ได้พระพุทธรูปต้นแบบที่สามารถนำไปใช้ในขั้นตอนการหล่อ โดยมีรายละเอียดที่ถูกต้องสมบูรณ์มากที่สุดครับ
การขึ้นต้นก็ต้องต้องทำสเก็ตเล็กเป็นสเก็ตในแนวความคิดเพราะว่าการที่จะปรับแต่งเนี่ยมันง่ายเราก็มาขยายใหญ่อีกทีหนึ่งเก้าสิบหกผมขยายมาเป็นสองเท่าคือเมตรเก้าสิบสองเซนที่ทำเช่นนี้เพราะว่ารายละเอียดจะชัดเจนที่สุด
หลังจากที่ได้องค์พระขนาด หนึ่งเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตร ซึ่งใช้เป็นต้นแบบสำหรับการนำไปขยายเป็นขนาดเท่าจริงคือ สามสิบสอง เมตร เพื่อใช้ในการหล่อผิวองค์พระแล้ว ก็ถือว่าขั้นตอนการทำงานของประติมากรเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์